สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ผมนัทจาก Ideal Group Channel ครับ ประเด็นขยะพลาสติกนะครับ นั้นถูกจัดเป็นปัญหาระดับโลกเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่ามันส่งผลกระทบทั้งมนุษย์นะครับ และสิ่งมีชีวิตอื่น ๆ ในระยะยาวครับ ซึ่งผลิตภัณฑ์พลาสติกเมื่อกลายเป็นขยะแล้วนะครับ โดยรวมขยะพลาสติกร้อยละ 46 นะครับ จะถูกฝังกลบ ในขณะที่ร้อยละ 22 นะครับ ได้รับการจัดการที่ไม่ถูกต้องนะครับ และกลายเป็นปัญหาขยะที่เราพบเจอในทุกวันนี้ครับ แต่เมื่อไม่นานมานี้ครับนักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบเชื้อรานะที่สามารถย่อยสลายพลาสติก โดยใช้เวลาเพียง 140 วันเท่านั้นครับ ก่อนจะไปรับชมนะครับ อย่าลืมไลค์แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราชาว Ideal Group นะครับ ก็ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันครับ ล่าสุดนะครับโลกของเรากำลังมีความหวังครั้งใหม่ครับ เมื่อทีมนักวิจัยจากประเทศออสเตรเลียนะครับ ที่อยู่เบื้องหลังการศึกษาเชื้อราย่อยสลายพลาสติกนะครับ เผยว่ามีการค้นพบวิธีการทางชีวภาพที่ใช้งานได้จริงนะครับ ในการกำจัดขยะพลาสติกครับ ซึ่งก็คือการใช้เชื้อรานั่นเองครับ โดยเชื้อราดังกล่าวนะครับ มีทั้งหมด 2 ชนิดได้แก่ เชื้อราที่ 1 ครับ Aspergillus terreus ครับผม และเชื้อรา Engyodontium album โดยสามารถย่อยสลายพลาสติกประเภทโพลีโพรพิลีนได้นะครับ ซึ่งก็คือพลาสติกที่ใช้ในการผลิตขวด เส้นใยสังเคราะห์ เฟอร์นิเจอร์ และอื่นๆครับ ซึ่งมีอยู่ถึง 1 ใน 3 นะครับของขยะพลาสติกทั่วโลก ซึ่งจากการศึกษาพบว่าพวกมันสามารถทำลายพลาสติกนะครับได้ 25-27% จากทั้งหมดภายในระยะเวลาเพียง 90 วันเท่านั้นครับ และพลาสติกที่เหลือนะครับจะถูกทำลายลงทั้งหมดหลังจากระยะเวลาผ่านไป 140 วันครับ โดยจากการเก็บข้อมูลทำให้เชื้อราทั้ง 2 ชนิดนี้นะครับ กลายเป็นเชื้อราที่กินพลาสติกได้เร็วที่สุดในโลกครับ พลาสติกแต่ละประเภทนะครับ มีคุณสมบัติเฉพาะทำให้พลาสติกบางชนิดนะครับ ทั้งสามารถย่อยสลายได้ ย่อยสลายไม่ได้ รีไซเคิลได้ และรีไซเคิลไม่ได้ ทำให้การกำจัดขยะพลาสติกบางประเภทต้องใช้วิธีการเผาหรือการฝังกลบครับ ซึ่งวิธีการเหล่านี้ไม่ใช่การทำลายพลาสติกอย่างแท้จริง ทำให้ทีมนักวิจัยนะครับจากออสเตรเลียที่อยู่เบื้องหลังนะครับทำการศึกษาและระบุว่าการค้นพบครั้งนี้ถือเป็นก้าวสำคัญนะครับในการค้นพบวิธีการทางชีวภาพที่ใช้งานได้จริง ในการกำจัดขยะพลาสติก ซึ่งก็คือการใช้เชื้อราตัวนี้นั่นเองครับ โดยปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์นะครับ พบว่ามีจุลินทรีย์มากกว่า 400 ชนิด ที่สามารถย่อยสลายพลาสติกได้ตามธรรมชาติ แต่เชื้อราที่เรากล่าวถึงนี้นะครับ สามารถย่อยสลายพลาสติกได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดนั่นเองครับ อย่างไรก็ดีครับ ในขณะนี้นักวิทยาศาสตร์ยังพยายามทำให้กระบวนการนี้นะครับ มีประสิทธิภาพมากที่สุด โดยการพยายามปรับเปลี่ยนลักษณะสำคัญนะครับ ของกระบวนการตลอดเวลา เช่น อุณหภูมิ ขนาดของอนุภาคพลาสติก และจำนวนเชื้อราที่ใช้ครับ ดังนั้นกระบวนการนี้อาจใช้เวลา 3-5 ปีนะครับ จึงจะสามารถนำมาใช้งานจริงได้นั่นเองครับ ก็นับว่าเป็นข่าวดีสำหรับโลกของเรานะครับ ในการกำจัดปัญหาขยะพลาสติกนะครับผมก็เช่นเคยครับ ถ้าชอบคลิปของเรานะครับ อย่าลืม Like Share Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเรา Ideal Group นะครับสำหรับวันนี้กับผมนัทขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ